เมื่อเครื่องบินของเราตกลงไปในโรงงานสยองที่ทำให้ม้าทั้งโรงงานกลายเป็นปีศาจจะโหดและสยองแค่ไหนไปลุ้นกัน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้เกมที่เราจะเล่นชื่อว่าหนีโรงงานม้าครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นรูปแบบอะไรบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ยเห็นปะ มาถึงเรามานั่งเครื่องครับทุกคน เล่นก่อนนี้เรื่องแสดงว่าระดับ hard ยังไม่ได้ครับ มันให้เราเล่นเริ่มต้นก่อน เราไปที่เริ่มต้นกัน เหมือนเนื้อเรื่องเมื่อกี้มาเราขึ้นเครื่องมากับเพื่อนๆเราด้วย มาดูซิเป็นยังไงบ้าง โอ้ หมาบินว่ะ อ้าว ชนเครื่องเราเลยทีนี้ หน้าเราไม่มี reaction เลย หน้าแบบยิ้มยิ้มใส่มงใส่มือ แล้วก็มาชนโรงงานโพนี่ โอเค แล้วยังไงต่อทีนี้ โอเคครับ หลังจากที่เครื่องบินตกแล้วก็หล่นลงมาในคอกม้าเลยทุกคน มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น อ๋อ โอเค ก็คือต้องหนีตามลูกศร โอเค ช่วงแรกมันจะแนะนำเราก่อนนะครับ ไป ขอสำรวจรอบๆแป๊บ มีเก็บรูป น่าเป็นเหรียญที่เป็นรูปเกือกม้าครับ ส่วนข้างนอก โอ้ มีม้าอยู่ เนี่ยม้าปีศาจชัดๆเลย โอเค ไปกันครับ มันบอกให้เราเขย่าเสา โอเค โอ้เราต้องไปทางลูกศรสีเขียวทุกคน อ้าว ไม่ไปกันวะ เราต้องหลบ หลบหน่อย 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 โอเค ค่อยๆไปครับทุกคน เก็บลูกเกือกม้าได้แล้ว อันนี้อะไร ไม่ใช่ดาบ <laughs> มาหมุน มาหมุน อะไรสักอย่าง โอเค หมุนทีเดียวเอง มันคืออะไร แต่หมุนไปแล้วเมื่อกี้ งั้นเราไปตามลูกศรต่อเลยแล้วกันครับ ชึบ โอเค ดูตัวมันเนี่ยครับ โอ้โห ไว้ผมใส่หมวกซะด้วย ข้างล่างมี อันนี้คืออะไร เริ่ม วิ่งออกจากโรงงานม้าครับทุกคน กำลังจะบอกว่าข้างล่างมีพวกโครงกระดูก น่าเป็นคนที่เอาชีวิตไม่รอด โอเค อันนี้เราต้องหมุนเพื่อต้องเปิดฝั่งนั้นหรือเปล่า โอเคครับ โอ้ต้องให้แก๊สพิษมันออกไปหมดก่อนแล้วเราถึงเข้าไปได้ ป่ะ ใบพัดใบพัดใบพัดอันนี้ไม่ใช่ โอ้ต้องใช้ประแจครับอยู่นี่เมื่อกี้เดินเลย โอเค ฝาก ต้องใช้ไอเทมนี่เรียบร้อย อ้าวใช้แล้วหายเลย ใช้ได้แค่ครั้งเดียวทุกคน ไปตามลูกศรเรื่อยๆ อ้าวค้าง <laughs> ถึงจุดตรวจแล้วอันนี้อ๋อต้องใช้ Robux ซื้อนะครับ ขาสปริง โอเคเก็บเหรียญ แล้วยังไงต่อ โอเค อ๋อ มีความแบบว่าค่อยๆไป ค่อยๆเดิน ปะครับเราไปกันดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตะลุยด่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาจจะแบบไม่ได้เจอปีศาจม้าก็ได้นะครับอันนี้แค่คิดอื้อหือจบเลย มัวแต่พูด เดินเลยเลย <laughs> โอเค เอ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยดูเหมือนจะง่ายนะอันนี้ อ้าวพี่ผมกดอะไรอ๋อไม่ใช่รถยนต์กดผิดกดผิด มันจะให้เราซื้อครับ โอเคไปต่อไปต่อ แม่พลาดเฉยเมื่อกี้ โอเคครับ แท่งสีฟ้าเรียบร้อย เปิดประตูแล้วก็ตามลูกศรไปเลย มาถึง ต้องปิดใบพัดครับ ไม่งั้นมิฉะนั้นเราจะกลายเป็นเนื้อเปื่อย <laughs> โอเค ต้องหาวิธีปิดใบพัดครับ ต้องปิดประมาณ3อันเหรอ ตอนนี้เราปิดมาได้1ละ โอ้ยอ๋อโอเคใบพัดมันจะลมมันจะแรงครับ มันจะพัดเราให้ตกข้างล่าง โอเคเอาใหม่เอาใหม่เปิดไป1ละ โอเคเก็ตแล้วไปเลย โอ้โห เร็วมากเร็วมากเมื่อกี้ มาเราต้องไปปิดอีก2อันครับกดผิดกดผิดเอ้ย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  โอ้โห ติดบั๊กติดบั๊กนิดหน่อย โอเค ขึ้นบันไดแป๊บ ต้องขึ้นไปเรื่อยๆทุกคน อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
The pony guard is chasing us!
มันตามเรามาแล้วทุกคน โอ้โหหน้าดูสิ้นหวังมาก
Look! There are parts of a grenade launcher in the corners of this warehouse!
โอ้มีไอเทมที่เราต้องไปเก็บครับเอ้ย เหมือน เป็นลูกกระสุน
If we collect them, we can fight back against the monster and blow up the locked door!
ปืนด้วย โอเค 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 ไปตามลูกศรกัน เพื่อความชัวร์ ไปตามลูกศรที่มันบอก โอ้โห อย่าหล่นลงไปนะ อย่าหล่นลงไปเชียว โอเค มันเป็นชิ้นส่วนประกอบของปืนครับ น่าจะใช่นะ น่าใช่ น่าใช่ เหมือนเราต้องเก็บให้ครบอะแล้วก็ยิงแม่งเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราตามเก็บอุปกรณ์ชิ้นส่วนปืนกัน ดูจากลักษณะแล้วน่าจะใช่นะครับ โอเค มีกับดักทุกคน ต้องค่อยๆเดิน ชิบหายแล้ว โอ้โห มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว รีบขึ้นเร็ว รีบขึ้นเร็ว บันได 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 โอ้ย เกือบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ที่เก็บของ โห ดูมันคึกมากเลยตอนนี้ ดูมันทั้งคึกทั้งดีด ไปต่อ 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 โอ้โห เสียง แต่ว่าพอมันเป็นระดับง่ายมันก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เออ โอเค ได้ปืนแล้ว ยิงได้เลยไหม ลองยิงดูก่อน เอ้ย โอ้โห ลดทีละเท่าไหร่ ทีละ50เอ้ย ต้องยิงเข้าหัว เออ เข้าหัวหน่อย เออ เข้าหัวทุกคน ถ้ายิงโดนตัวอย่างเงี้ย มันจะลด อ้าว <laughs> ไปเลยกระจุย ตัวกระจุยเลยทุกคน ลูกกระตากระเด็น โอเค เก็บปืนก่อน อย่างไรได้ปืนมาแล้ว เท่ๆเลยทุกคน อันนี้คืออะไร ต้องไปเอากุญแจก่อน น่าจะต้องไปเอากุญแจกับชายคนนั้น เอากุญแจให้ชายคนนั้นอะไรอย่างนี้ <laughs> อ่ะ ยังไงเราอะ หรือว่าผมต้องทำอะไรผิดพลาดแน่ๆ เก็บปืนได้แล้ว เหมือนมีเสียงอะไร โอเค เดี๋ยวขอเดินสโลว์อีกแป๊บหนึ่ง อาจจะพลาดอะไรไปตรงไหน หรือว่า อ๋อ spacebar ค้างแป๊บนึงนะครับ ว่าละ เดินไม่หยุดเลยเมื่อกี้ <laughs> เอ๊ะ อ๋อ อาจจะต้องยิงหรือเปล่าลองดู โอเค ยิงปืน ยิงปืนใส่ประตู นึกว่าหากุญแจ เฮ้ยแต่ดีหน่อยกระสุนไม่มีจำกัดใช่ไหมปืนอะ หรือเปล่า โอ้โห โอ้ โอ้ ยิงม้า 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 <laughs> ฟีลเหมือนถามว่ายิงม้า ยิงม้า อะไรอย่างเงี้ย ยิงกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ออกเสียง อะไรครับเนี่ย <laughs> ไป เรารีบรีวิวให้มันแบบไปไกลๆหน่อยดีกว่า จะได้รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงบ้าง โอเค เสียง มีอะไรให้เก็บไหม ยิงไปก่อน นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย กระจุย กระจุยไปดิ โอ้โห ดีหน่อย ยิงทีเดียวกระจุกไปหลายตัว นี่มาอะไรครับเนี่ย นี่เก็บก่อน กระสุนหรือเปล่า ห้องครัว อะไรวะ ห้องครัว <laughs> อะไรครับเนี่ย ขอดูกันรอบๆมีอะไรให้เก็บไหม โอเค ไป อะไรอีก โอ้โห เอ้า โดดลงไปไหม เอ้า พังลงไปครับ โอ้โห ดูหน้าเดี๋ยว หน้าโคตรเยาะเย้ย หรือเปล่า โอเค เรามาจุด checkpoint อีกรอบ
We need to find the key to the elevator.
ต้องหากุญแจแล้วลงลิฟต์ไปได้
And you search the dining room.
โอเค โอเค ไป เก็บเหรียญแป๊บ อันนี้คืออะไร ม้วน เป็นเหมือนม้วน footage เหรอ ขอดูซิ หากุญแจก็คือเหมือนแบบเป็นนั่นแหละ อธิบายให้เรา โอเค วิเดี๋ยวกันนะเหมือนเจอตัวแม่ม้าเอ้ยแม่ไก่เหรออ๋อแม่ม้าว่ะ โอ้กำลังต้มโครงกระดูกมนุษย์ทุกคน ประตูปิด มาเจอบอสตัวแรกว้าโอเค มาเจอบอสตัวแรกแม่งถือ อุ้ย โว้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  โว้ เข้าหัว เฮ้ยหลบหน่อยหลบหลบหน่อยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะตัวนี้ เข้าหัวเข้าหัวหน่อย โอ้หนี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 เอ้ยลมโอเค โหก็จะลด อันนี้น่าเป็นบอสตัวแรกหรือว่าบอสตัวสุดท้ายหรือว่ามีแค่บอสตัวเดียว หลบหน่อยหลบหน่อยรอจังหวะมันกระโดดมาแล้วเราก็หลบโอเค แล้วผมจะโยกตามมันทำไมเนี่ยคือตอนเนี้ยในเกมมันโยกนะคือตัวผมก็โยกตามเกมด้วย <laughs> อินจัด หลบหน่อยหลบหน่อยเว้ยกระโดดหลบโอเคอุ้ยเลือดลดเลือดลด ล็อกจังหวะดีๆหน่อยเข้าหน้าเข้าหน้า เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย อุ้ย โอ้โห เสียหายเลยดอกนี้ เข้าหน้าหน่อยโอ้ยยิงพลาดยิงไม่รู้เรื่องเลยชิ โอ้ยวิ่ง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  โอ้ยเกือบ โอเคเหลือ300แล้วทุกคน เอ้ยหนีก่อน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 โอ้โห โอเคได้อยู่ อุ้ยจะทันไหมอะ อ้าวโอเคได้กุญแจแล้ว โอ้โห จากการม้าสีชมพู ปีศาจม้าสีชมพูได้แล้วทุกคน มันเอาพวก ผู้เล่นมาทำเป็นอาหารโหดร้ายมาก <laughs> พาไปเปิดกุญแจ ไปเอากุญแจไขลิฟต์แล้วลงไปดีกว่าพวกเรา โอเค <laughs> คนนำทางเราหน้าอย่างเศร้าเลยเป็นกำลังใจที่ดีมากอ้าว อ้าวเยอะด้วย โคตรชอบหน้า หน้าอย่างได้ แล้วยังไงต่อทีนี้ โอเคโอ้ย ข้างล่าง เป็นเหมือนแก๊สพิษเหรอ แก๊สพิษ แก๊สพิษ แล้วดู และดูตัวมันดิ ยืนอย่างจ่องอ่ะ
Look, there's the entrance to
ห้อง แลบเพื่อหาการ์ดเปิดประตู
to open the door.
โอเค ไปกัน ตอนแรกคิดว่า ชนะหมา ชนะหมาวะ ชนะหมาเมื่อกี้ จบละ มันก็คืออย่าง โอเค เราต้องผ่านเลเซอร์ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห โอเคครับ ผ่านแล้ว ก็มีความแอบยากๆอยู่เหมือนกัน แต่เราไปตามลูกศรก่อน เรียบร้อย เข้าตัว จังหวะโคตรดี อุ้ย โอ้ย จะบ้า ผ่าน นี่เดินไปชนเฉย อ๋อ การ์ด เราอยู่ตรงนู้น การ์ดของ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ที่ดูแลที่นี่ โอเคครับ ได้มาแล้ว ได้การ์ดมาแล้วทุกคน ยังไงวะเนี่ย อุ้ย โอ้ จะเริ่มแต่แรกปะเนี่ย โอ้โห อ๋อ โอเคครับ มันไม่ได้ให้เราเริ่มไกล อุ้ย อย่างน้อยได้การ์ดมา มันก็ให้เริ่มตรงนี้เลย อ๋อ เราก็ไม่ต้องกระโดดนี่ โอ้ แล้วกระโดดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเมื่อกี้ เนี่ย เดินหลบก็จบแล้ว บ้าบอ บ้าบอ โอเค ข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มีอะไร อันนี้เราอาจจะต้องเหยียบไอ้นี่ไปนะ โอเค น่าจะเป็นม้าทดลองเหรอ ว้าว เกมนี้ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ไงใช้ได้เลย เจอเครื่องบดไปหนึ่งที สภาพ <laughs> เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับ เอ้า เอ้า ซะงั้น ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอ้า ใจร้อนไปอีก เดินไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ โอเค ไป ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป โอเคครับ สมาธิ สมาธิ ข้างล่างเป็นตัวเหมือนกับตัวบทอะ เครื่องบด เครื่องบด นี่ไอ้เครื่องบด โดนเลยเครื่องบด โอ้โห มันดู เอาจริง มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ทำไมเราเล่นงั่งขนาดนี้ น่าจริงเชียว โอเค ต้องมีสมาธิหน่อย ต้องมีสมาธิ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปทุกคน นี่ไง ค่อยๆไป โอ้โห ค่อยๆไปแบบไหนก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไม ว้าว ติดมาจะ หลายนาทีเลย โอเคครับ โอเค สวยงาม สวยงามเลย ลูกนี้ <laughs> ในที่สุด เราก็ผ่านมาถึงแล้ว โอ้โห
These pony monsters are being
โคตรสุดยอด
in the laboratory.
อะไรครับเนี่ย โคตรนาน โอเค เก็บม้วน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมน่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นให้ดูนะครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยว มันติดตรงเมื่อกี้นานเกินไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าด่านหน้าเราจะไปเจออะไรกันต่อนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ